สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูอาชีพพาลาดินอีกหนึ่งสายที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันเนาะ นั่นก็คือพาลาดินสาย damage นั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้พูดถึงพาลาดินสาย support กันไปแล้ว บอกเลยว่า skill ก็ดุดันเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองดู skill ของสาย damage กันบ้างเนาะ เผื่อว่ามันอาจจะโหดกว่าสาย support ก็ได้นะครับ เอาละ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปรับชมความสามารถของอาชีพพาลาดินสาย damage เนี่ย เดี๋ยวผมนะครับจะขอพาทุกคนมาดูอะไรกันสักนิดนึงก่อนนะ เพราะว่าก็มีผู้เล่นหลายๆคนเนาะสอบถามผมกันเข้ามาเยอะเหมือนกัน ว่าตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์ global มีชุด costume เซตอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมเนาะ ซึ่งในรอบนี้นะครับทางทีมงานก็ได้ทำการอัปเดตชุด costume เซตใหม่เข้ามาให้เราเสียตังค์กันแล้วนะครับ ซึ่งเซตใหม่ที่เข้ามาในรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะนี่นะครับผมก็จะเป็นเซตมังกรสีขาวนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ชิ้นส่วนนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นส่วนหัวนะครับที่เป็นหมวกเนาะ ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นเสื้อนะครับ เป็นกางเกง แล้วก็เป็นอุปกรณ์ส่วนปีกนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสำหรับค่าเสียหายของอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ แต่ละชิ้นเนี่ยก็ตามภาพเลยนะครับ จะใช้ของในการแลกเปลี่ยนเยอะพอสมควรเลยนะและชุดนี้นะครับเราก็สามารถทำการปลุกตื่นได้ด้วยนะครับผม ก่อนปลุกตื่นเนี่ยชุดมันก็จะเป็นแนวสีขาวนะครับ แต่หลังจากที่เราทำการปลุกตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดที่ได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะ ก็จะกลายเป็นสีเทาดำนะครับผม ก็จะช่วยเพิ่มความดุดันมากขึ้นนะนะ ซึ่งถ้าใครชอบชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมเก็บสะสมไอเทมต่างๆ เอาไว้แลกเปลี่ยนกันด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บสะสมแล้วมันไม่พอไม่ทันใจเนี่ยก็สามารถใช้บริการของทางร้าน Richman Shop ได้เลยนะครับ นอกจากจะเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วเนี่ย ราคาก็ยังเป็นมิตรกับผู้เล่นด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเข้าเรื่องหลักของเรากันต่อดีกว่าเนาะ สำหรับอาชีพ Paladin สาย damage นะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นที่นิยมกว่าสาย support นะ เพราะว่าเท่าที่ผมลองไปดูนะครับ สิบ อันดับแรกของอาชีพ Paladin ในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ ก็จะเลือกเล่นเป็นสาย damage กันหมดเลยนะครับผม สงสัยว่าสาย damage เนี่ยมันน่าจะต้องมี skill อะไรที่โดดเด่นมากๆแน่เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ skill ของ Paladin นะครับผมสาย damage พื้นฐาน เจ็ด skill นะครับผมก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ารูปแบบ skill แล้วก็ buff เสริมต่างๆเนี่ยก็แทบจะเหมือนกับของสาย support เลยนะครับผมอาจจะมีแตกต่างกันบ้างก็นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะอะไรมากมายเนาะแต่ว่าที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็จะเป็นสีสันของ skill นะครับ ถ้าเป็นสาย support เนี่ยมันจะมาด้วยธีมสีฟ้าออกน้ำเงินเนาะแต่พอมาเป็นสาย damage เนี่ยมันก็จะมาในธีมสีเหลืองทองนะครับผมก็จะแตกต่างกันตรงนี้ด้วยนะ ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากจะรู้ความสามารถพื้นฐาน เจ็ด skill แล้วก็ buff เสริมต่างๆเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วได้เลย ผมอธิบายเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ เอาละครับ ในเมื่อ skill พื้นฐานของสาย support แล้วก็สาย damage เนี่ยมันแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูกันที่ skill พิเศษเลยแล้วกันนะครับ ว่าเพราะอะไรนะครับทำไมผู้เล่นอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่เนี่ยถึงเลือกเล่นเป็นสาย damage กันนะครับ สำหรับ skill พิเศษ skill แรกเลยนะครับผมก็จะมีชื่อว่า Discipline Dance นะครับผมสำหรับรูปแบบ skill นะครับผมก็จะเป็นการขว้างหอกนะครับไปยังเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้า พร้อมกับสร้างความเสียหายในพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนะ แล้วก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้รับสถานะเคลื่อนไหวได้ช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดูนะครับผม นี่รูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เห็นไหมปาหอกออกไปด้านหน้านะครับผมและในพื้นที่ที่ศัตรูอยู่เนี่ยมันก็จะทำความเสียหายเป็นวงกว้างนะ รู้สึกว่า damage เนี่ยจะเป็นแบบ damage over time นะครับผมจะค่อยๆทำการลดเลือดไปเรื่อยๆ และทุกๆการโจมตีหนึ่งฮิตเนี่ยก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเร็วของศัตรูด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนอยู่พอสมควรเลยนะ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วย buff เสริมกันดีกว่าเนาะที่เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับสำหรับ buff อันแรกนะครับผมหลังจากที่เราใช้งาน skill นี้นะครับ เราจะได้รับโล่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเนาะเป็นระยะเวลา สี่ วินาที ซึ่งโล่อันนี้เนี่ยจะช่วยต้านทานความเสียหายที่เราได้รับสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมทำให้เราโดนตีได้เบาลงเกือบครึ่งเลยอะนะ โอเคนะครับ มาต่อกันที่ buff ที่สองเนาะ หลังจากที่เราใช้งาน skill นะครับ เราจะได้รับ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา เจ็ด วินาทีนะครับผม ต่อมานะครับ buff ที่สามเนาะ หลังจากที่เราใช้งาน skill นะครับ จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก วินาทีนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เป็น skill พิเศษ skill แรกเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill พิเศษ skill ที่สองนะครับ สำหรับ skill ที่สองนะครับผมก็มีชื่อว่า Discipline Lance นะครับผม สำหรับรูปแบบ skill นะครับ จะเป็นการเรียกหอกยักษ์ลงมาที่พื้นจำนวน สาม อัน เพื่อทำการโจมตีศัตรูนะ ด้วยความแรงถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดูนะครับ นี่รูปแบบ skill ก็ประมาณนี้นะครับ จะทำการเรียกหอกขึ้นมา สาม อันนะครับ เพื่อทำการโจมตีศัตรูด้วยความรุนแรงเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถเสริมที่เราสามารถเลือกใช้งานกันได้บ้างดีกว่าเนาะ สำหรับ buff อันแรกนะครับ หลังจากที่เราใช้งาน skill เนี่ย เราจะได้รับ buff เพิ่มพลังป้องกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาทีนะครับ โอเค ต่อมา buff ที่สองเนาะ จะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยติดสถานะใบ้นะครับผม ไม่สามารถใช้งาน skill อะไรได้เลยนะ เป็นระยะเวลา สามจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็สำหรับ buff สุดท้ายนะครับผม มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดระยะเวลา cooldown ของ skill เหลือ สิบสอง วินาทีนะครับผม โอเคนะ ต่อไปเรามาดูกันที่ skill พิเศษ skill ที่สามกันบ้างเนาะ สำหรับ skill ที่สามนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Discipline Shield นะครับสำหรับรูปแบบ skill เนี่ยก็จะเป็นการเรียกโล่ยักษ์ขนาดใหญ่ลงมาโจมตีศัตรู พร้อมกับทำให้ศัตรูล้มลงเป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ skill ให้ดูเนาะ นี่นะครับผมสำหรับรูปแบบ skill ก็ประมาณนี้เลย จะมีโล่ยักษ์อันใหญ่ลงมานะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ knockback เนาะหรือว่าสถานะล้มลงนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียจังหวะในการใช้งาน skill นะครับผม โอเคนะครับ มาดูกันที่ buff อันแรกเนาะหลังจากที่เราทำการร่าย skill นะครับผมจะได้รับ buff damage rebound ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม วินาทีนะครับ ต่อมา buff ที่สองนะครับจะลดระยะเวลา cooldown ของ skill ลง ห้า วินาทีเนาะแล้วก็ buff สุดท้ายอันที่สามนะครับผมหลังจากที่เราใช้งาน skill เนี่ยจะเพิ่ม damage ที่เราทำได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะ Judgment เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ skill ใช้งานทั้งหมดของอาชีพ Paladin สาย damage เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมและหลังจากที่ผมได้แปล skill ต่างๆแบบคร่าวๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็หายสงสัยเลยนะครับว่าทำไมผู้เล่นส่วนใหญ่เนาะถึงนิยมเล่น Paladin สาย damage กันนะครับเพราะว่า skill ใช้งานแต่ละอันเนี่ย damage รุนแรงมากๆเลยนะครับแถมยังมีสถานะใบ้เอาไว้คอยปั่นป่วนศัตรูได้อีกด้วยเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสายอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะส่วนใครนะครับที่กำลังรอเล่นอาชีพนี้อยู่เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะอีกไม่นานแล้วนะครับคาดการณ์ว่าไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนมีนาคมผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เอเชียก็น่าจะได้ทดลองเล่นพร้อมกันแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะจบคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิด skill พรสวรรค์ของอาชีพ Paladin สาย damage ให้ดูแล้วกันเนาะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้แปลเอาไว้ให้นะ ยังไงก็รับชมกันเพลินๆแล้วกันนะครับผม